Los Bombinitos.
โอ้ย เอ้ย ทำไมผมแหลกจังล่ะวะ
Gatito Tacoto.
ลองเปลี่ยน Wi-Fi ดูดิ ฮะ
Gatito Tacoto.
เออพอเปลี่ยน Wi-Fi ดีขึ้นเยอะเลย
Los Jobsitos.
จับจับแจกดีกว่า เอาไปผสมดีกว่าเอาตัวข้างบนดีกว่าอ่ะแจกจับจับตัวหนึ่งแล้วกันนะ ของมันเยอะเกินอะ เอาชั้นบนมาด้วย แวมไพร์แจกเลย
Vampira Cappuccina.
เอาลิงมาอีกตัวไหม
Jacorilla.
โอเค อ๋อผมต้องไปกด คัดลอกลิงก์วีใหม่อีกอะเนี่ย อุ้ยได้ปลาหมึก
Tentacolo tecnico.
ได้ปลาหมึก ปลาหมึกผมมียังวะบ้านหลังนี้ ยังไม่มีด้วยเอาแจมเลย ได้ปลาหมึกมาแล้ว เราขาดตัวนั่นนะ เป็นล็อกที่มันเป็นไฟ แป๊บนึงนะ ใส่ไป โอ้โห อันนั้นมันเก้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ ใส่หอยทากไปอีกตัวนึง นี่มันเป็นสิบสามเปอร์เซ็นต์ละ ลองคือไปสักตัวนึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใส่ secret ไปสักสองตัว กำลังดี สิบสองเปอร์เซ็นต์เองเหรอวะ มันเป็น secret ปะเนี่ย มังกรหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะกูลองดูดิ ชั่วโมงครึ่งด้วยนะ รออย่างนาน โอเค พี่จะแจกตัวอะไรบ้างครับ ตัวที่พี่แจกนะน้องชายนะ มีแพงสุดก็ประมาณสี่ล้านนะน้องชาย สี่ล้านสามล้านก็มีเนี่ยตัวเนี้ยสามล้านน้องเอาปะล่ะ เนี่ยตัวนี้สี่ล้านสี่ล้านหนึ่งเรนโบว์ด้วยแจ่มๆตัวนี้สามล้านนะตัวนี้หนึ่งจุดสอง สองจุดหนึ่ง แล้วหนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม แล้วก็หนึ่ง เอ็ม เนี่ยแล้วก็ชั้นล่างอ่ะหนึ่งจุดแปดมีจ็อบจ็อบเนี่ยจ็อบจ็อบหนึ่งจุดแปด นี่ก็หนึ่งจุดแปดนี่หนึ่งจุดหก ไปเดี๋ยวพี่ไปเอาลิงก์วีแจกให้นะน้องชายนะ ผมต้องการตัวไปผสมได้เลยครับน้อง พี่แจกเสร็จพี่ก็จะไปลง stream มาเนี่ยพี่ไปตีป้อมต่อ เนี่ยทำไมกูกดคัดลอกลิงก์ไม่ได้วะ จบจบ เออก็ได้นี่หว่า โอเคเนี่ยลิงก์วีพี่แปะไว้ให้แล้วน้องชายเดี๋ยวพี่ปักหมุดไว้ให้นะ น้องชายก็เข้ามานะน้องชายนะ โหนี่ไงมาแล้วสามคน ผมคนเดียวตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่คนเดียวแล้วน้องชายจริง พี่เข้าไปก็สามคนแล้วเนี่ย พี่เข้าไปก็เป็นสี่คนแล้วเนี่ยโหเต็มเซิร์ฟแล้วเนี่ยน้องชายพี่ว่าน้องอดแล้วแหละ ใครเร็วใครได้ในจังหวะนี้ขนไปเลยน้องชาย จัดเลยน้องชายจ๊อบจ๊อบไปออกแล้วตัวแรกเลยจ๊อบจ๊อบ จ๊อบจ๊อบไปแล้วนะจังหวะนี้ใครช้าอดนะครับผม มีตัวสี่ล้านอยู่ชั้นสองนะ เฮ้ยจ๊อบจ๊อบมันไม่ไปว่ะเขาแย่งจ๊อบจ๊อบกันอยู่นะเฮ้ยข้างบนมีสี่ล้านน้องชายไม่สนใจเหรอ นั่นแหละตัวเรนโบว์ตัวนั้นเลย ทำไมมันไม่เข้าวีให้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันดิน้องชายเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย ห้าคนละ เฮ้ยเรนโบว์เขาก็มีศึกสงครามกันอยู่นะนะ เฮ้ยเรนโบว์ไปแล้ว สี่ล้าน สี่ล้านสองไปแล้วครับผม ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็แจกตัวไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แพงสุดก็แค่สี่ล้านเอง จบจบเดี๋ยวนี้หนึ่งจุดแปด โอ้โหไปละไปรัวๆครับผม ไปแบบรัวๆ อยากได้ตัวพี่ลิงก์วีอยู่ปักหมุดครับเข้ามาเลยน้องชาย ตอนนี้เซิร์ฟน่าจะเต็มมาน้องชายนะ เนี่ยมีมังกรเหลือมังกรสามล้านอยู่มังกรสามล้านยังเหลืออยู่ ก็ตัวก็แล้วก็เหลือตัวแบบไม่ค่อยแพงแล้วหนึ่งจุดแปดล้านอะไรอย่างเงี้ย ตัวสี่ล้านเขาเล่นกันไปหมดแล้วไงกูโดนพึ่งว่ะ เนี่ยแล้วก็ตัวสามล้านนะสองตัว มังกรก็สามล้านอุ๊ยกูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็เนี่ยเหลือหนึ่ง เอ็ม เนี่ยอยากได้ง่ายๆอ่ะน้องชายอย่าทำพี่ พี่มารีวิวเฉยๆ อยากได้เข้ามาเอาเลยน้อง โอ้รอบหน้าอีกยี่สิบสามนาทีมีคูณสี่นะครับผมเซิร์ฟแจกคูณสี่นะ น้องชายก็อยู่เล่นเซิร์ฟพี่ได้นะ เออ ไปแล้วครับลิง ขนไปเลยครับน้อง ไอ้น้องชายทำไมไม่ล็อกบ้านอ่ะน้องชาย โดนปล้นปะเนี่ยเออเข้าไปล็อกบ้านด้วย โอ้ไปอย่างเร็วครับผม ไปอย่างเร็วอิ่ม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  มังกรสามล้านไปแล้วนะ เหลือไอ้นั่นน่ะล้านหนึ่งชั้นสอง น้องเอาไปหมดเลย เหลือเบนร้อยสองตัว เออคนไปคนไป กบไปแล้ว โอ้โอ้โดนพึ่งโดนพึ่ง เอาแล้วกบยังอยู่ที่เดิม โอ้โหสงครามชิงกบครับผม ผมต้องอยู่ระระยะประมาณนี้ ศึกชิงกบ ใครจะเป็นคนได้ครอบครองกบไป กบฟักทอง โอ้อ้าวแล้วกูลงมาอยู่ ของผมมันแหลกอ่ะ จอน่าจะหมุนอ่ะ เน็ตมันไม่ดีไง โหแล้วมันอะไรกันวะน่ะ โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีคนได้นะ แค่หนึ่งล้านนะ เขายังหวดกันอยู่ เอาแล้ว อ๋อมีคนไม่โลภมากเอาชั้นล่างไปนะ โอ้โหกูโดนแล้วเนี่ย ออกดีกว่า เอ้า กูเผลอไปล็อกบ้านจบเลย เดี๋ยวเปิดให้อนุญาตเพื่อนแล้วกันนะ อ่ะ น้องชายก็แอดพี่มาแล้วกัน
Bombomini Gusini.
ได้โลบเบาเสียงเลย โอเค พี่รับแอดนะ น้องชายเข้าไปเอาเลย ใครแท้แอดพี่แล้วอ่ะ เอา กูโดนแล้วเนี่ย เข้าไปเอาดิน้อง เองจะเรียกพี่ทำไมวะ พี่ พี่คืออะไรวะ เรียกแล้วมันก็ไม่พูดอะไรเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ล็อกบ้าน น้องเมดอ่ะ มีคนขโมยของผมก็เรื่องของมันดิ เองไม่ล็อกบ้านอ่ะ เออ โอเค รอบนี้สินะกบจะได้ไปแล้ว โอเคเหลือแวมไพร์ตัวเดียวนะแต่คงไม่ไม่มีใครเอาใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอาไป ผสมเล่น เอามีว่ะ เอาแล้ว โอ้โหโดนโดนไปหนึ่งฝ่ามือ ที่ไม่มีแจกนะครับผม เอาโดนสลับผิดครับผมจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ยังไง ไปแล้วไปแล้วอุ้ยโดนสลับตัวเอ้ยเรียบร้อยเลยกลับมาอยู่ที่เดิม เอาเลย <laughs> เอาเอากูโดนได้ยังไง เอา โอ้ใครได้ใครได้ เอาละครับเขากำลังจุกนะ
Glorbo fruttodrillo.
อ้าวกลับมาอยู่ที่เดิมเหรอ ลุ้นตั้งนาน เออมันมีขโมยกันเองด้วยนะต้องกันบ้านตัวเองด้วยนะใครเข้ามาต้องทำใจหน่อยบางที มาเอาของพี่มันก็ไม่ได้แพงมากบางทีของน้องแพงกว่าเงี้ยเออต้องป้องกันบ้านให้ดีๆเขาจูไปแล้วจังหวะนั้น ได้ปะน่ะ โอเค พี่ไปแล้วพี่แจกรอบเดียวเนี้ยไม่มีอะไรอ่ะ
Pipi potato.
มีแค่นั้นแหละ น้องชายก็อยู่เล่นเซิร์ฟ
Bananita dolfinita.
เซิร์ฟวีพี่ได้นะเออเดี๋ยวมันจะมีคูณสี่เห็นไหมเนี่ยอีกสิบหกนาที มันจะเป็นอีเวนต์คูณสี่นะ น้องชายรอได้นะ โอเคพี่ไปละ